สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับเลขดับนะคะ เลขดับหวยไทยแอดก็ลงให้ไวเลยนะคะ เป็นเลขดับบนล่างค่ะ ดับบนล่างของวันที่ สิบหก นะคะสำหรับดับสายแข็งเลยนะคะ เป็นดับที่แอดใช้เป็นตัวหลักเลยนะคะสำหรับแอดนะคะ ถือว่าใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจเลยล่ะค่ะ สูตรนี้นะคะ ก็มีสองงวดติดค่ะที่พาเจ้าของดับนะคะ มีสองงวดติดนะคะ งวดอื่นยังพอกันไว้ค่ะ แต่งวด เก้าสอง นี่จำได้ฝังใจเลยค่ะ งวด เก้าสอง นี่ แอดกลับหัวเป็นหกหมดเลยค่ะ ดับอนาถค่ะ เจ้าของสูตรดับค่ะ <laughs> ปีที่ผ่านมาถือว่าเดินดีเลยนะคะ ถือว่าแอดใช้เป็นเป็นตัวหลักเลยนะคะ ลดต้นทุนแอดได้เยอะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ทุกคนแนวทางที่แอดเอา มา ให้ดูเนาะเอามาแบ่งปันค่ะ เป็นเพียงการคำนวณเป็นเพียงสูตรเท่านั้นนะคะ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ กองฉลากไม่มีเลขดับนะคะ แอดก็มาหาเลขดับเอาเองนี่แหละค่ะ เนาะสำหรับสายหวยของเราก็จะพอรู้นะคะ เลขดับคือเลขที่ไม่ออกค่ะ เลขดับคือเลขที่ไม่ออก แล้วก็เลขที่มีเปอร์เซ็นต์ออกน้อยนะคะ ก็จะถือว่าเป็นเลขดับ เลขที่อ่อนกำลังค่ะ เราหาแค่ข้างล่าง ล่างเราเอาแค่สองตัวนะคะ บนเอาแค่สามตัวค่ะ ที่เหลือเราหาเลขดับหมดเลยค่ะ ถ้าดับได้ทั้งบนทั้งล่างยิ่งดีนะคะ เหมือนสูตรนี้ละค่ะ งวดก่อนนะคะโหยสองดังมากนะคะ งวดก่อนแอดใจตุ๊บๆต่อมๆมากเลยนะคะ กลัวดับไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าสองมาแรงแอดก็ตายค่ะ แอดก็มีไม่กี่สองเองค่ะ มีแค่เลขรถตัวเองนะคะ สองอื่นแอดก็ตัดทิ้งหมดนะคะ เลขทูบก็ไปแค่สามตัวค่ะ อุ้ย ใจหายใจคว่ำหมดนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ดับแปดนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ดับแปดบนล่างทุกหลักทุกหน่วยทุกตำแหน่งนะคะ หน่วยสิบล่าง หน่วยสิบร้อยบนนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะแม่นทุกงวดนะคะ เพราะว่าหลุดก็มีค่ะ ดูจากสถิติได้เลยนะคะ แต่สำหรับแอดแอดโอเคนะคะ เพราะว่า ยี่สิบเก้า งวดหลุดแค่ หลุดแค่สี่งวดนะคะ สี่งวด แต่สำหรับแอดน่ารักนะคะสำหรับแอดหลักๆก็คือแค่ให้แค่สามงวดนะคะ เพราะว่าเลข หลักที่มันไปหลุดหลักร้อยแอดไม่สนใจค่ะ แอดเอาแค่หน่วยกับสิบนะคะ งวดนี้ก็แปดค่ะ งวดนี้ให้ไปที่แปดนะคะ ดับแปดบนล่างทุกหน่วยทุกหลักทุกตำแหน่งนะคะ เป็นเพียงการคำนวณค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดก็หาคำนวณเลขที่จะไม่ออกแค่นั้นละค่ะ แล้วก็เอามาแบ่งปันทุกคนนะคะ ทุกคนก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ พิจารณากันดู ถ้าทุกคนชอบแปดก็ใส่โลดค่ะ ถ้าชอบแปดก็จัดค่ะ สำหรับตัวแอดอย่ามาชวนแอดซื้อแปดนะคะ แอดตัดออกจากกองมรดกแล้วค่ะแปด ถือว่า บูฮูละ แปดมาแอดก็ตายค่ะ แอดตัดออกจากกองมรดกแล้วนะคะ มันก็หวยสวยอยู่นะแปดเนาะ ไม่รู้แล้ว เลขอื่นเยอะแยะก็ออกเลขอื่นค่ะแปดไม่มาค่ะแปดไปนานะคะแปดไปนา งวดที่จะผ่านมานะคะ งวดที่จะถึงนี่แหละค่ะ งวดสิบ สิบหกเมษายนนะคะ มันก็จะออกเลขสงกรานต์ตัวเนาะ คือมาออกยังแปดเปิด <laughs> เอฟซี ว่ะ เป็นตะคือบ่ล่ะ ไม่รู้ละสำหรับแอดแอดไม่มีแปดนะคะ แต่ถ้าหลักร้อยก็แต่ถ้าสามตัวก็อาจจะมีค่ะสามตัวก็อาจจะมีนะคะ เพราะแอดยังไม่ได้จับสามตัวนะคะ ยังไม่ได้จับสามตัว ยังไม่ได้จับสามตัวเลยก็ทำแค่เลขดับให้นะคะ เลขดับก็คงจะลงเลขดับเลขปฏิทินค่ะ ปฏิทินงวดก่อนมันเจ็ดหกศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เลยได้ทุกคนเขาคือแปลบ่ได้ หวยออกแล้วแปลแม่นมากค่ะ พอไปดูปฏิทินเออ โอ้เจ็ดเก้าศูนย์ค่ะค่ะ เจ็ดหกศูนย์เนาะยังไงเราก็ต้องกลับหัวเป็นเจ็ดเก้าศูนย์อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะทุกคน งวดก่อนเราก็ดูกันนะคะทำไมแอดได้เจ็ดหกแปด ห้าหกเจ็ดแปดแอดได้นะคะห้าห้าหกเจ็ดแปดค่ะ พอหวยออกแล้วแม่นมากค่ะแอด งวดนี้เข้าทางแอดเด้งวดนี้เข้าทางแอดแต่ถือว่าเลขปฏิทินโอเคนะคะเพราะว่าเขาไม่มีหลักต่ำเลยนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดที่เราเห็นกันเนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ถือว่าเป็นหลักที่สูงนะคะแล้วก็มาด้วยนะคะมาด้วยนะตรงเลขแปดมันแปลเป็นศูนย์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้หรือวันไหนแหละพรุ่งนี้ละเนาะ ลงคลิปนี้เสร็จก็คงจะลงคลิปปฏิทินนะคะต่อกันไปเลยทุกคนจะได้เอาไปดูเป็นข้อมูลแต่ว่างวดนี้นะคะ งวดนี้มาทางแอดแล้วค่ะงวดนี้มาทางแอดนะคะแอดแอบดูเลขปฏิทินมาแล้วนะคะ ดีดามาก เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะ พิจารณากันดู ดับบนล่างทุกหน่วยทุกตำแหน่งทุกหลัก ให้ไปที่ดับแปดบนล่างนะคะ งวดก่อนให้ดับสอง ดูจากสถิติที่ผ่านมาเลยค่ะ ถือว่าโอเคนะคะ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเลยปีหกห้าค่ะ แอดใช้ตั้งแต่ปีหกห้างวดสามศูนย์แปดเลยนะคะ ศูนย์เจ็ดแล้วงวดต่อไปมันจะออกอะไร เอาหนึ่งเจ็ดสมอศูนย์เจ็ดนี่เป็นหวยที่ถือว่าออกบ่อยอยู่นะคะ นี่เห็นไหมงวดนี้นี่มันมาเก้านี่เนาะโอ้ยออกคล้ายๆกันเลยนะคะนี่ ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ห้าอ้าวงวดหน้าจะไม่ศูนย์อีกบ่ เนี่ยเจ็ดถือว่าเป็นหวยที่แอดกลัวนะคะ นี่โอ้ยศูนย์เจ็ดปีที่ผ่านมาออกบ่อยนะคะศูนย์เจ็ดนี่ เอ้างวดหน้ามันจะอะไรล่ะคะ เอามันก็เป็นเจ็ดแปดเก้าละตัวนี้ศูนย์เจ็ดแล้วก็มาเจ็ดแปดเก้าเอามาเรียงบ่ ห่วยห่วยห่วย แปดไปนาค่ะแปดไปนางวดนี้เอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคน เราก็หาเอาแถวนี้โอ้ศูนย์เจ็ดแล้วงวดต่อไปจะเป็นอะไรล่ะคะทุกคนนี่ นี่มันมีศูนย์เจ็ดแล้วงวดต่อมาก็แปดหกเจ็ดเอ้าเป็นเรียงหมดเลยนะคะนี่ ศูนย์เจ็ดงวดต่อมาก็เป็นแปดหกเจ็ดใช่ไหมคะ อันนี้ก็ศูนย์เจ็ดงวดต่อมาก็เป็นหนึ่งสี่เจ็ดหกหนึ่ง อันนี้ก็เจ็ดศูนย์สามงวดต่อมาก็เป็นหกเก้าห้าศูนย์ อันนี้เจ็ดศูนย์เอ้าอันนี้คล้ายกันเลยค่ะเจ็ดแปดเก้านะคะอันนี้หกเจ็ดแปด เออน่าคิดห่วย มาเรียงสูง แปดก็ขอถ้ามาก็ขอให้ไปอยู่หลักร้อยนะคะให้ไปอยู่หลักร้อย แปด คือเป็นตะยานเถอะละบัดนี้ ก็มีโอกาสมาทุกตัวค่ะหวยมีโอกาสมาทุกตัวนะคะเพราะว่ากองฉลากไม่มีเลขดับแอดก็ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคนแนวทาง แอดก็ไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่ามันจะไม่มาแต่ส่วนตัวแอดจะไม่มีแปดนะคะ แอดก็ชอบของแอดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแอดก็มาแบ่งปันนะคะทุกคนก็เอาไปพิจารณากันดู ชอบก็จัด ไม่ชอบก็จัด <laughs> คือไล่ตา เอาไปพิจารณาดูนะคะ มีหวยแบ่งปันค่อยอย่าเอาแปดมาเด้อเดี๋ยวค่อยใจลังเลค่ะ ถือว่าเป็นดับสายแข็งที่แอดใช้เลยค่ะใช้เป็นตัวหลักค่ะเป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจของแอดเลยล่ะค่ะ สูตรอื่นยังมียั้งยั้งบ้างนะคะแต่สูตรนี้เชื่อเต็มร้อยค่ะดับก็ดับแอดนี่แหละค่ะ ตายก็ตายผู้เดียวอะติ โอ้ยลุ้นเทเดอร์เลขดับนี่ หวยจะออกนี่ลุ้นเลขดับยิ่งกว่าอะไรนะคะ โอ้ยแต่มันก็ดับได้หลายหวยได้ไอออมสินก็ไม่มีสองเลยนะคะเนาะ ออมสินมันออกห้าเจ็ดห้าแปดป่ะสี่เจ็ดห้าแปด สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกเมษายนนะคะวันสงกรานต์ไทยสวัสดีค่ะ